ครับ กราบสวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับเสาร์ที่ 28 นะครับ กันยายนนะครับวันนี้มลวิเศษก็มีส่งงานนะครับ11 ชุดนะครับ 11 ชุด มาดูชุดแรกครับงาน ผิวข้างคัดเส้นนะครับ น้าดำรงนะครับน้าดำรงกทมนะครับลูกค้าเก่านะครับเพิ่งเอาติวมาแตงไปชุดที่แล้วนะครับ ในงาน ไม้ดำขวานคัดเส้นนะครับ6ใบแดงนะครับชุดนี้ น้าดำรงนะครับกทมนะครับชุดที่2นะครับลูกค้าเก่านะครับก็จัดส่งให้วันนี้ครับแล้วก็ เป็นน้าละอองดาวนะครับ อยู่ข้างคัดเส้นคู่สุดท้ายครับมีอยู่2คู่นะครับปิดไปหมดแล้วนะครับ น้าละอองดาวไปที่จังหวัดยโสธรนะครับ งานผิวข้างคัดเส้นนะครับไม้ด้ามขวานะครับสีเข้มๆแก่ๆนะครับ ครับต่อไปครับแล้วก็เป็นงานติวแบนนะครับติวแบนนาบุญมีนะครับนาบุญมีจังหวัดลพบุรีนะครับ ขอเสียงนุ่มๆนะครับ ติวแบนนาบุญมีขอเสียงนุ่มๆนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ก็ลูกค้าเก่านะครับมาเอาคู่ที่2นะครับต้นเดือนที่แล้วแกมาเอาตอกลานไปนะครับ สั่นแนวนอนให้นาฟังหน่อยนะครับแนวนอนแนวตั้งนะครับ ถ้ามีพื้นที่พอก็จะนอนสั่นให้ดูเลยครับ ต่อไปครับ แล้วก็งานติวแบนอีกชุดนะครับติวแบนอีกชุดนะครับ นาริศลานะครับ นาริศลานะครับ เอาไปนี่ไม่ใช่ของไอ้นาริศลานะครับไม่ใช่นะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอโทษด้วยนะครับติว แบนที่ว่างเมื่อวานคู่หนึ่งนะครับ ก็มีน้ำมาปิดไปแล้วนะครับ ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ติวเม็ดแตงนะครับติวเม็ดแตงนะอนุชานะครับ ไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หัวติวเม็ดแตงครับ ประมาณนี้ สั่นแนวนอนก็เสียงนี้ครับ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับ เพราะจังหวะสั่นแนวนอนเนี่ยส่วนมากจะสั่นช่วงจังหวะแค่หนูเข้านะครับเพราะสั่นเรียกแล้วก็สั่นข้างบนอยู่แล้วนะครับ บนลงล่างนะครับ ครับ มาอนุชานะครับไปจังหวัดกำแพงเพชรครับติวเม็ดแตงครับ7ใบแดงนะครับ ติวแบนนี่6ใบแดงนะครับติวแบน6ใบแดงติวเม็ดแตง7ใบแดงนะครับงานติวจะเป็นไผ่ตรงทั้งหมดนะครับงานติวแบนติวเม็ดแตงจะเป็นไผ่ตรงนะครับแล้วก็นี่ครับลูกค้าเก่าอีกท่านหนึ่งนะครับมาเอาโทนนะครับ2คู่นะครับโทนแบนนะครับโทนติวแบนนะครับแล้วก็โทน ติวเม็ดแตงนะครับ โทนติวแบนโทนติวแบนนี่นะอลิสลานะครับนี่คือนะอลิสลาเมื่อกี้จำผิดขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นโทนติวเม็ดแตงนะครับ ตอนสั่นครับ หมุนหาได้เลยนะครับ ชอบจังหวะไหนข้อมือเข้ากับจังหวะไหนก็หมุนหาได้เลยนะครับ ตอกโทนนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นโทนติวแบนนะครับ หัวติวแบนนะครับ อลิสลานะครับ โทนติวแบนนะครับ งานติวแบนนี่ก็จะติดปีกแมงเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เสียงทุกชุดนะครับ ก็ส่ง 11 ชุดนะครับ 11 ชุดก็ประมาณสัก 6-7 บ้านประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับจำชื่อไม่หมดจริงๆนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าเก่าทุกท่านด้วยนะครับส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าเก่านะครับ ที่กลับมาใช้บริการอีกนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เลือกใช้บริการครับ ส่วนนะท่านไหนที่มองหาอยู่นะครับ ตอนนี้คิวส่งก็เป็นวันเสาร์ กับวันพุธนะครับ ส่งอาทิตย์ละ2วันนะครับ แล้วแต่จะติดรอบไหนนะครับนะท่านไหนที่สนใจ ก็จะส่ง อาทิตย์ละ2วันนะครับ เสาร์กับพุธนะครับ แล้วแต่จะตกคิวไหนนะครับแต่ช่วงนี้ต่อก็ยังไม่มีคิวนะครับ ใครที่สนใจก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับผม ครับผมประมาณนี้ครับมลวิเศษครับผม สวัสดีครับ